เมื่อทหารเยอรมันถูกปิดล้อม แต่มีชายคนหนึ่งรอดชีวิตด้วยวิธีที่ไม่มีใครคาดคิด ปลายปี 1942 ยุทธการสตาลินกราด เป็นหนึ่งในการสู้รบที่โหดเหี้ยมที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 2 กองทัพเยอรมันกว่า 300,000 นายถูกโซเวียตปิดล้อมอย่างสมบูรณ์ สภาพอากาศหนาวจัดและขาดอาหารทำให้ทหารเยอรมันทยอยล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่มีชายคนหนึ่งฮันคลายปฏิเสธที่จะตายอยู่ตรงนั้น เมื่อแนวรบแตกฮันรีบวิ่งไปหลบซ่อนตัวใต้ซากอาคาร พร้อมป้ายเลือดปลอมบนตัวเพื่อแสร้งว่าตัวเองเสียชีวิต ทหารโซเวียตเดินผ่านร่างของฮันไป โดยคิดว่าเขาตายแล้ว ตลอด 3 เดือนฮันหลบซ่อนตัวอยู่ในเมืองร้าง เขาเอาชีวิตรอดด้วยการขโมยเศษอาหารจากศพ และดื่มน้ำแข็งละลายเพื่อประทังชีวิต ในที่สุดฮันตัดสินใจแอบขโมยเครื่องแบบทหารโซเวียต ใส่ปลอมตัวเพื่อออกเดินทางกลับไปยังแนวรบเยอรมัน เขาเดินทางกว่า 100 กิโลเมตร ฝ่าพายุหิมะ ผ่านทหารโซเวียตนับครั้งไม่ถ้วน จนกระทั่งพบกองทัพเยอรมันได้สำเร็จ เมื่อกลับถึงแนวรบเยอรมัน ทหารในค่ายแทบไม่เชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เพราะกองพันของฮันทั้งหมดเสียชีวิตยกหน่วย